พระอาจารย์ครับข้อธรรมที่ว่าอวิชชาเป็นปัจจัยให้เกิดสังขารมีความหมายยังไงครับพระอาจารย์
อวิชชาเป็นปัจจัยให้เกิดสังขารจริงๆแล้วอันเนี้ยเป็นธรรมที่ลึกซึ้งนะถ้าว่ากันโดยละเอียดเพราะว่ามันเกี่ยวข้องกับปฏิจจสมุปบาทนะ เมื่อมีสิ่งหนึ่งเป็นปัจจัยจึงเกิดสิ่งหนึ่งขึ้นมาแต่ถามอย่างนั้นมันตอบยากคนฟังก็ฟังยาก
ครับ
เอาเป็นว่าอวิชชาเป็นปัจจัยเกิดสังขารลักษณะมันเป็นยังไง
ครับ
นะ
อืม
อวิชชาให้เกิดสังขารสองอย่างคือให้เกิดรูปสังขารให้เกิดนามสังขารสองอย่างตัวนี้ให้เกิดนามสังขารเป็นยังไงนะโดยจิตใจของมนุษย์เราเนี่ยมุ่งหาความสุข
ครับ
นะมุ่งหาความสุขแล้วไปโดยอาการไม่รู้แจ้งเรียกว่าอวิชชานะเมื่อไม่รู้บังคับให้เราคิดนะเมื่อถึงทางใดทางหนึ่งแต่เราต้องการตัณหาเราตั้งแน่นเลย
อืม อืม อืม
ตั้งเด็ดเดียวว่าต้องการความสุขนะแต่ไม่รู้ว่าทางไหนคือความสุขมันก็เลยเป็นอวิชชาขึ้นมานะอวิชชาเป็นปัจจัยคือสังขารระหว่างที่เกิดสังขารปรุงแต่งขึ้นมาไม่ว่าอารมณ์ใดอารมณ์หนึ่งเนี่ยที่มุ่งไปหาความสุขอาจจะได้รับสุขบ้างอาจจะทุกข์บ้างก็ไม่รู้แล้วมันไปถูกหรือผิดก็ไม่รู้นะอันนั้นทำให้เกิดสังขารปรุงแต่งเกิดขึ้นมา
อืม
แล้วเมื่อในมโนในห้วงคำนึงน่ะเฝ้าคิดถึงเรื่องนั้นๆอยู่นะเช่นเรื่องบุญเรื่องบาปมันก็ทำให้อัตภาพมาอัตภาพของบุญบาปก็คือมนุษย์สัตว์นรกเดรัจฉานเปรตอันนั้นก็ได้สังขารที่เป็นอัตภาพขึ้นมา
อืม
ระหว่างคิดท่านเรียกว่าเป็นมโนกรรมนะหรือว่ากรรมภพ
อืม ครับ
แต่ว่าคิดจนชินเมื่อกายแตกดับไปเกิดใหม่แล้วอุบัติภพเอาจิตสังขารตัวนี้ไปเกิดเป็นสังขารเป็นสังขารหยาบใหม่นะ
อืม
สรุปแล้วอวิชชาเป็นปัจจัยสังขารเกิดสังขารก็คือเมื่อไม่รู้จึงบังคับให้คิดเมื่อคิดจึงเป็นนะเมื่อคิดแล้วก็มีติดใจก็ทำให้ได้รูปนั้นมาเกิดอีกครั้งหนึ่งนะ
อืม อืมครับ
อ้าวสั้นๆเข้าใจเนาะ